รีโวนะครับล็อกโคบกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับคลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับเรามาเที่ยวชมนะครับ Top Motor Oil นะครับ ว่า Top Motor Oil เนี่ยครับ เด่นดังนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงในเชียงรายเนี่ยใช้ระยะเวลาแค่เพียง6 ปีแต่ลูกค้าตึมเลยนะครับเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของสำนักกันครับผม Top Motor Oil ครับ นะครับเดินกล้องกันเลยดีกว่านะครับ Top Motor Oil นะครับตัวแทนจำหน่าย liqui moly แล้วก็ manol นะครับ Ester Oil เยอรมนี liqui moly ก็เยอรมนีนะครับเรามาเจอเจ้าของร้านเถ้าแก่ร้าน คุณท็อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปที่แล้วเราจบไปแล้วเรื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องวันนี้มาทำคลิปเที่ยวชมนะครับ Top Motor Oil เชิญครับมีอะไรบ้างครับ ปัจจุบันนี้เอาผ่านทำอะไรครับนี้
เอาผ่านคันนี้มาติดตั้งเบาะ VP ครับเบาะมิกกี้เมาส์
มาทำเบาะ
เอาตัวนี้ออก
นะครับ
แล้วเอาเบาะตัวท็อปใส่เข้าไปอีกที
ครับ ครับผมเดี๋ยวนี้ทำเบาะด้วยเหรอครับผมทำเบาะแล้วก็เห็นบอก face off
ใช่ครับ
หน้าด้วย
แปลงหน้าเอาผ่าจาก20เป็น30เป็นเอาผ่าเป็นเล็กซัส
ครับผมเมื่อก่อนงานนี้ไม่มีนี่เมื่อก่อนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียว
เมื่อก่อนไม่มีครับ
เมื่อก่อนคุณท็อปทำธุรกิจเปลี่ยนถ่ายศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวเลย ใช่ไหมครับเมื่อ3
ใช่ครับ
ปีที่แล้วก็อยู่ในตึกแถว
ใช่ครับ
ที่นู่นแล้วก็ย้ายมาที่นี่
ทางเล็ก
ที่นี่นี้มันกี่คูหาเนี่ยครับเห็น พื้นที่นี้ก็กลายเป็นอันนี้ก็2 คูหาละอ่ะ
ที่นี่ มีสองคูหาตรงนี้อีกงานกว่า
ครับผม เดี๋ยวลองเดินเที่ยวชม
ก็ ครับ
นะครับผม
ตอนนี้ให้บริการหลากหลายฮะทำ มีทั้งเปลี่ยนยาง
ครับ
ทำช่วงล่าง
เปลี่ยนยางนี่ของยี่ห้ออะไรบ้างครับ
ยางก็จะมีของโยโกฮาม่าของฮันกุ๊กของมิชลินของ
ครับ ครับ
DF
ครับผมอ๋อก็เรียกว่าหลักๆนี่ครบช้อนเกือบทุกตลาดเลยนะครับตลาดบนตลาดกลางตลาดพื้นฐานมีหมด
ครับ ตลาดกลางบน ครับ
นะครับ เดี๋ยวเดินต่อเลยครับที่เห็นก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
มี เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็มีงานซ่อมเกียร์
ครับผม
โอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ทำได้หมดทุกอย่าง ช่วงล่างออฟโรด
เครื่องยนต์รับด้วยเหรอโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์
รับครับ ครับ
นะครับซ่อมเกียร์นี่ทำอะไรกับเกียร์ครับ
ซ่อมเกียร์ก็ต้องแล้วแต่อาการไปฮะบางทีบางคนก็คลัตช์หมดบางทีก็
ครับ
ส่วนมากจะเป็นออยเกียร์แตก
เดี๋ยว
ต้องโออย
พอถึงพอพูดอ๋อเกียร์คุณท็อปมาทางนี้เชิญหน้าร้านคุณท็อปเห็นติดป้ายตรงสติ๊กเกอร์ที่ประตูหลาเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับคุณท็อปลองเข้าไปดู
ใช่ครับ
นะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่อ่านแล้วกระแทกใจมากเลยนะครับสาเหตุที่เกียร์พังนะครับสาเหตุที่เกียร์พังหลักๆมี2สาเหตุนี่ไคลแม็กเลยความร้อนสูง
ใช่ครับ ความร้อนสูงใช่ครับแล้วก็น้ำเข้าเกียร์
น้ำเข้าเกียร์ความร้อนสูงเกียร์พังเพราะอะไรครับ
ความร้อนสูงนี่คือ น้ำมันเกียร์เสื่อมสภาพ
ครับ
นะครับทำให้การป้องกันของฟิล์มของน้ำมันเสีย
ครับ
ทำให้เกิดการเสื่อมน้ำมันเกียร์ไหม้
บางยี่ห้อก็บอก lifetime warranty ไง
โอ้ไม่ได้หรอกครับ ผมอยากจะให้ลูกค้าลองเปลี่ยนความคิดดูว่า ลองสัก 40,000 โลแล้วเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะไม่ต้องฝัดน้ำมันเกียร์ก็ได้
ครับ
เราเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แค่ประมาณสัก 4-5 ลิตร
ครับ
ผมบอกเลยว่าความแตกต่างรู้ได้ทันทีเลย และ ลูกค้าหลายๆคนที่ฝัดชิ่งน้ำมันเกียร์ทุกๆ 40,000 กิโล ทุกครั้งเราจะเห็นน้ำมันเกียร์ที่ออกมา ครั้งแรกจะดำปี๋เลยครั้งที่สองจะเริ่มไม่ดำละ
ครับ ครับ
ครั้งที่สามจะถ่ายทุก40,000
ครับ
บางคันเป็น10รอบก็ใสสะอาด
อืม
แล้วก็การเปลี่ยนของเกียร์ดีกว่ามากครับ
ครับผมครับก็พูดง่ายๆนะครับ ความร้อนนะครับเกี่ยวกับน้ำมันเกียร์ก็ทำให้น้ำมันเกียร์เนี่ยด้อยประสิทธิภาพ
ใช่ครับ เพราะว่ามันเกียร์มันมี oil warmer
ครับ
มันมีหน้าที่อุ่นน้ำมันเกียร์
ครับ
<coughs> บ้างก็ใส่ oil เกียร์แทน
อืม
ก็แยกมาเลย ก็ตัดปัญหาเรื่องความร้อนของหม้อน้ำที่จะไปทำให้เกียร์ร้อน
ครับ ครับ
ก็ระบายความร้อนได้ดีกว่า
ก็คือมาใส่ oil เกียร์นะครับใส่ oil เกียร์นี่คือสาเหตุของเกียร์พังนะครับเกียร์พังก็คือความร้อนสูงน้ำเข้าเกียร์บางคนบอกไม่ได้ขับรถลุยน้ำจะเข้าเกียร์ได้ไงก็คือพูดง่ายๆ oil warmer ที่มันมาจากเครื่องเนี่ย นะครับอย่างฟอร์ดเนี่ย
ครับ
มันเอาน้ำมันเกียร์ไปวนในตัว warmer ก่อน
ใช่ครับ
น้ำมันใน warmer มันก็มีน้ำมันเกียร์แล้วถ้ามันมีรูตามดมันแตกมันผุน้ำก็จะเข้าเกียร์เกียร์ก็พัง
เพราะ coolant เนี่ยมีอายุการใช้งานที่ดีอยู่ประมาณ1-2 ปี
ไอ้ยา
บ้างก็ บางรุ่น
1-2 ปีนี้น่ากลัวนะ
HOT AOT นี่คือแค่50,000กิโลนะฮะก็ต้องเปลี่ยนเพราะ
ครับ อ๋อ
มันไม่เป็นสนิมก็จริงอยู่ แต่มันจะเริ่มกลายเป็นการกัดกร่อน ทำให้เสียหาย
ครับก็เขาใช้น้ำ coolant ของแบรนด์เนมแล้วนี่ มันจะกัดก่อน
ในความเป็นจริง 80,000 โลควรเปลี่ยนครับ
ครับผมครับครับ
80,000 โล
นะฮะก็
ผมจะมีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆอยู่ด้านในอยู่
ครับผมจริงๆแล้วมันไม่มีแต่ oil เกียร์มันจะมี oil น้ำมันเครื่องอีกอย่างของ Ford Bi-Turbo คุณท็อป
มีครับ
มี
ออยน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องอีกนะครับอยู่ในรถยุโรปก็มี oil เครื่องอีก
มีครับ
ซึ่งทำให้น้ำอาจจะแตกเข้าไปทะลักในเครื่องได้
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราใช้น้ำเปล่าจะเกิดแรงดันสูง
นะครับผม
เหมือนเราต้มน้ำมีแรงดันดัน
โอ้นะครับ ครับผม ครับ ยิ่งไม่ควรใช้เลยอ่ะเดินไปไหนต่อครับผม
จะเข้าดูข้างใน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับนะก็ถือว่า มาเที่ยวนะครับ
ตรงนี้เป็นในส่วนของห้องรับรองลูกค้า
ครับผม
แคบไปหน่อยเดี๋ยวสักพักต้องย้ายของออกละ
อ่า
ก็กำลังย้ายอยู่
เห็นบอกกำลังขยายพื้นที่อีก
ใช่ครับด้านหลังกำลังสร้าง
นะครับ ไอ้ตรงนี้มันมาอยู่3 ปีแล้วกลายเป็นเมื่อก่อนผมมายังโล่งๆกว่านี้นะเริ่มรู้สึกคับแคบขึ้น
อันนี้เอาของออกไปเยอะแล้วครับ เพราะว่าลูกค้าเริ่มไม่มีที่นั่งพวกนี้เดี๋ยวต้องย้ายออกหมด
<laughs> อ่า ครับผม
โช้คเบรกทั้งหลายแหละ
มีโช้คมีเบรกพูดถึงโช้คนี้จำหน่ายของยี่ห้ออะไรบ้างครับ
โช้คหลักๆก็มีของ Iron Man
ครับ
ของ Profender
ครับ
นะครับ แล้วก็ YSS
อ่า
Tein หลายยี่ห้อครับ
ครับผม
โช้คของ Head Light อะไรเงี้ยครับ
ครับ ก็มีครบหมดทั้งรถ
เป็นตัวแทนโดยตรง
เก๋งรถ SUV รถอะไรต่างๆผมเห็นตรงนู้นแวบๆแวบๆนะครับน้ำมันเครื่องคุณท็อปตอนนี้มาเป็นตัวแทนของ
ครับ ของ Liqui Moly ครับ manol
แล้วก็มี manol เข้ามาด้วย
ใช่ครับ
เรามาพูดถึงแบรนด์ของ manol นิดนึง
ครับ
manol เนี่ยมันมีคำว่า ester ผมขอความหมายของคำว่า
ใช่ครับ
ester นิดหนึ่งลองอธิบายให้ผมหน่อย
ester ของ manol เนี่ย หมายความว่าอย่างตัว manol เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นน้ำมันเครื่องกรุ๊ป 3กรุ๊ป3แล้วก็มีส่วนผสมของกรุ๊ป4ด้วย
ครับ ครับ
กรุ๊ป5คือเอสเตอร์
ครับ
แต่ว่ามันจะผสมมาแค่ประมาณ 5% ถึง 8%
ครับ
แต่ว่านั่นก็คือเป็นเกรดน้ำมันเครื่องที่ดีที่สุดละกรุ๊ป5กรุ๊ปสูงสุดละ
ครับ
ครับทำให้น้ำมันเครื่อง manol เนี่ยเป็นสังเคราะห์ fully synthetic แน่นอนเยอรมันนี่ถ้ามีคำว่า fully synthetic ได้เนี่ยฮะ น้ำมันเครื่องต้องเป็นกรุ๊ป3 ขึ้นไป
แล้วปกติน้ำมันเครื่องทั่วไปเขาตีแล้วอะไร fully เหมือนกันป่ะ
ในหลายๆ แบรนด์ จะแค่กรุ๊ป1กรุ๊ป2เขาก็บอกว่าเป็น fully ได้แล้ว
อืม
จะต่างกับของยุโรป
ครับ
ต่างกับของเยอรมันกฎหมายเขาค่อนข้างเข้มงวดกว่า
อ๋อกฎหมายเขาเข้มถ้าจะตีคำว่า fully นี่คุณจะต้อง
ต้องเป็นเนื้อน้ำมันแบบสังเคราะห์
ครับ
100% เลยไม่ใช่ว่ามีอย่างอื่นมาผสมเกินกว่าที่เขากำหนด
อืมครับผมครับครับ นี่ผมได้ใช้ตัวนี้นี่ผมเคยได้ใช้ตัวนี้ใน Honda City
อ๋อเนี่ย
1.0 ตัวนี้นะครับ
ครับเซราโมเอสเตอร์
อันนี้ Ceramo ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ผมใช้อยู่ใน Honda City 1.0 Turbo แก้ปัญหาเครื่องเคก ผมใช้มานานไอ ของเดิมเนี่ยผมใช้มานานแล้วมันก็ยังเคกพอมาเปลี่ยนตัวนี้จบเลย นะครับเสียงเครื่องที่จิ๊กจิ๊กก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 ิ๊ก
มันไป เคลือบผิว
อ่า
หน้าที่ของเซรามิกเซราโมน่ะ
ครับ
มันไปเคลือบผิว
อืมอืม
เคลือบผิวโลหะดีกว่า
ครับผมครับแล้วก็ยังมีนี่ล้าง DPF
ครับมี DPF มี
ใช่ไหม DPF Cleaner
อันนี้พวกฟื้นฟูป้องกันเสียอันนี้เป็น
ครับ
catalytic tester อันนี้ใน
อ่า
City ก็น่าใช้นะครับ
catalytic นี้จริงๆมันต้องแบ่งไหมครับว่าเป็นดีเซลหรือว่า
เบนซินครับ
เบนซิน
นี่เบนซินเท่านั้น
นะครับอ๋อครับผมครับ
เพราะว่าจะไปล้างเซ็นเซอร์ O2
เบนซินก็ตันเหรอไม่ใช่เฉพาะดีเซลเหรอมีเขม่า
ตันครับ
อืม
catalytic ถ้าเริ่มตันรถจะเร่งไม่ออก
อืม
มันจะตื้อๆตัวนี้มันช่วยได้หลายเรื่องนะฮะไปเพิ่มความร้อน
บาง คนก็มานานก็เล่นตัดเลย ใช่ไหมตัดแล้วก็ไปหาวิธีหลอกอะไรกันนะครับหลากหลายเลยอ่ะต่อมาครับมาตรงนี้มีผ้าเบรก
<laughs> ใช่ครับ
Nexter
ใช่ครับมีผ้าเบรก
นะครับ
Nexter
ครับผมเดินเดินต่อเลยครับมีอะไรครับไปด้านหลังต่อเลยครับเนี่ย
มีผ้าเบรก Nexter มีนี่ก็เป็นพวกโช้ค
อ่า
Fender พวกนี้ก็เป็นท่อ
ครับ
ID Ford อะไร Ford นี่ค่อนข้างจะเก็บไว้
อ่าอ๋อเนี่ยฮะที่ ท่อไอ ของ อินเตอร์เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ต้อง
อันนี้
จริงๆก็อยากให้มีสำรองเลยนะ
ก็เป็น
ถ้าไม่มีสำรองก็มาจบตรงนี้
อันนี้ใช่ครับ อันนี้ของ BRD อันนี้พวกนี้จะไม่มีรอยควันเลยครับ
ครับ
เป็นชิ้นเดียว
คือเนี่ยคุณท็อปไอ้พวกนี้ทำไมมันชอบแตกนะครับบางทีรถไม่กี่ปีเนี่ยมันการันตีเป็นปีไม่ได้เลยบางที
มันเป็นยางนะฮะเพราะมันเจอแรงดันเทอร์โบมันขยายตัวขยายตัว
ครับ อืม ครับ
ขยายตัวแล้วก็ยุบขยายตัวแล้วก็ยุบซึ่งมีอายุการใช้งานสุดท้ายก็ต้องแตก ผมก็เลยเก็บไว้ค่อนข้างเยอะ
บางทีมันแตกเนี่ยอายุรถก็ไม่เยอะแต่มันก็แตกแตกเสร็จมันจะถ้าพื้นเรียบทางเรียบมันก็วิ่งได้อยู่
ใช่ครับ มันขับได้ไม่ไกลแล้วเพราะเร่งไม่ได้เพราะรถจะติด safe mode จะอืดไปเลย
อ่าก็คือประคองได้แต่ถ้ามันอยู่บนเขาเนี่ยอยู่ภาวะที่กำลังจะกลับบ้านแม่ฮ่องสอนเนี่ยกลับไม่ได้เลย
ไม่ควรครับเพราะว่ามันทำให้เทอร์โบเราทำงานหนักเทอร์โบจะขาด
อ่า อ๋อเทอร์โบจะขาดเพราะฉะนั้นถ้าเร่งไม่ขึ้นและไอ้นี่ขาดไม่ควรวิ่งต่อแล้ว
ไม่ควรนะฮะ
โอ
ควรจะต้อ้งอุดรอยรั่วมันให้ได้
วิธีการอุดชั่วคราวทำไงฮะ
ถ้า ก็ต้องหาเทปอะไรพันไปก่อน
สกอตเทปได้ไหม เอาพันไปก่อน
ครับเพื่อให้มันสร้างแรงดันได้
นะครับ ไม่ควรจะขับแบบขาดขาดอย่างนั้น
ไม่ควรนะฮะไม่ควร
เดี๋ยวจะไปหาเทอร์โบต่ออ๋อครับผมครับก็อ่านอีกก็เป็นความรู้อีกอันหนึ่งนะครับ
เทอร์โบมันจะไปหนัก
อ่า อ่ะเจอเลยครับผม
นี่ก็จะ ห้องเตอร์ทั่วไปอันนี้ก็อะไรทั่วไป
อ่า ครับผม
ฝั่งนี้ก็อันนี้
อ่ะเจอเลยครับ
ก็พวกปีกนกสปริง
ปิดประตูกันไม่ได้แอร์ออกไหม
เอาไม่เป็นไรตอนนี้ไม่ได้อากาศมันเย็น
<laughs> ครับผม
แล้วก็ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็เป็นอะไรทั่วไปละ
ครับผม
กรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องศูนย์
อ่านะครับ
แท้ศูนย์อะไรเกียร์พวกนี้สมองเกียร์ฟอร์ดหมดเลย
อ่า ครับผม
ผมนี่ตุนไว้เลย
สต็อกสมองเกียร์ฟอร์ดเลยแสดงว่าฟอร์ด
ใช่ครับ
เข้า service ที่นี่เยอะ ใช่ไหมครับ
มี
ถึงขั้นสต็อกสมองเกียร์นี่
เยอะเยอะอยู่ครับ ครับ
<laughs> มันทำไมพังบ่อยเลยนะ
มันจะมีบางเคสที่ว่าน้ำเข้าเกียร์
อ๋อครับน้ำเข้าเกียร์ก็คือ
อันนี้เยอะครับ ถ้าน้ำเข้าเกียร์
oil แตก
เรียบร้อยเลยฮะเพราะว่าสมองมันช็อตเลย
ก็คือไอ้ oil warmer เนี่ยแหละมันแตกเข้าไปถ้าบางคนก็บอกผมไม่ได้ลุยน้ำเลยนะ
ใช่ โอ้ยบางที มันถึงกับปีเลยครับข้างหลังนี่อะไรเต็มไปหมดเลยฮะเกียร์
<laughs> ครับผมครับแล้วนี่มีช่องเครื่องเขาเรียกอะไรเครื่องซ่อมช่วงล่างมีลิฟต์
อันนี้ลิฟต์
หนึ่ง สามช่องนะครับสามช่อง service นะครับแล้วก็จะมีตั้งศูนย์ด้วย
ใช่ครับ
นะครับตั้งศูนย์
หลังตู้โช้คนี่ก็เครื่องตั้งศูนย์เครื่องถ่วงล้อผมมีรุ่นใหม่ด้วยนะฮะ
ครับผม อืม เครื่องถ่วงล้อรุ่นใหม่คืออะไร เห็น
ผมพอดีสื่อสารผิด กับบริษัทแล้วผมไปสั่งเอาเป็นตัวท็อปมา
ครับ อืม
ซึ่งตัวนี้ไม่มีในประเทศไทย
อืม
แล้วก็แต่ผมจ่ายตังค์ไปแล้ว
อืม
บริษัทเขาก็เลยโอเคก็ทางอิตาลีนะฮะเขาก็เลยส่งมาให้
มันดีกว่ากันยังไงครับ
เป็นระบบโซน่าครับ
อืม
เป็นระบบโซน่าก็คือว่าก็ตาม
หมายถึงตัวไหนตัวไหน
ทางนี้ฮะ
เครื่องถ่วงล้อระบบโซน่า
ใช่ครับ
มันจะดีกว่าเครื่องถ่วงล้อทั่วไปยังไงคุณท็อป
ดีกว่าพี่เปิดเหรอเปิดไฟนะ
ฮะปกติเครื่องถ่วงล้อมันก็น่าจะถ่วงล้อแล้วจบนะในความหมายของผมเนี่ย
อ่า
มันจะละเอียดกว่าเหรอครับ
ใช่ครับ ตัวเนี้ยมัน
อย่างนี้แบบที่เขาเรียกถ่วงจี้ถ่วงอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหม เหรอ
อันนี้เป็นระบบโซน่า
ครับ
แล้วก็จะมีเลเซอร์ชี้เป้าให้
ชี้เพื่ออะไรครับ
ตอนนี้ยังไม่มีตัวอย่างคือปกติแล้วเนี่ยเราเอาล้อใส่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ดันดันดันขึ้นปุ๊บ
อ่า
เราล็อกทุกอย่างเรียบร้อย
ครับ
เราก็มาป้อน ไม่ต้องป้อนเลยปิดอย่างเดียวพอเราปิดปุ๊บโซน่าจะคำนวณให้เลยว่าล้อน้ำหนักเท่าไหร่
อืม
ล้อขนาดเท่าไหร่
อ๋อ
มีตรงไหนเบาตรงไหนหนักแล้ว มันก็จะประมวลผลให้เลยว่าต้องติดตะกั่วตรงไหน
ครับผมครับครับอืมอืม
แทนที่ว่าเราต้องมาปิดตรงนั้นตรงนี้อันนี้ไม่ใช่ละมันจะชี้เลยว่าจุดนี้เบา
อืม
จุดนี้เบาไปนะก็เติมตะกั่วเข้าไป
พูดง่ายๆจะแม่นยำกว่า
แม่นยำกว่า
ทั่วๆไปนะครับผม
แม่นยำมาก
ครับผมครับ
แม่นยำมากครับ
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้อันนี้คลิปที่แล้วก็ทำไปแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ก็พูดใหม่อีกทีนึงคนละคลิปกันอันนี้เป็นเครื่องฟอก
เครื่องฝัดน้ำยาหม้อน้ำ
ฝัดน้ำยาหม้อน้ำพอดีผมชอบแซวเป็นเครื่องฟอกไต <laughs> ฝัดน้ำยาหม้อน้ำนะครับผมต่อมาอันนี้
อันนี้ flushing น้ำยาแอร์
flushing น้ำยาแอร์นี่นะครับ
ทำให้น้ำยาแอร์สะอาดแล้วก็เปลี่ยนระบบใหม่เข้าไป
ครับนี่ไอ้พวก ฝัดพวกนี้นี่เมื่อก่อนไม่มีนะนี่เดี๋ยวนี้มาถึงฝัดน้ำยาแอร์กันแล้วนะครับแล้วนี้ฝัดอะไรครับ
นี่ฝัดน้ำมันเกียร์ CVT ครับ
ฝัดน้ำมันเกียร์ CVT นะครับโอ้นี่ CVT ก็แยกมาเลยนะ
CVT ผมแยกเลยฮะ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ก็เป็นเครื่องฟอกเกียร์รุ่นเก่าเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์รุ่นเก่า มาใช้กับรถรุ่นใหม่ๆผมไม่โอเคละ ตอนนี้เราใช้ได้เพียงแค่เติมเพราะว่าแรงดันมันสูงมากมันไม่ใช่ระบบ
อ๋อ
auto ระบบ auto พวกนี้แต่ละเกียร์เขาจะมีแรงดันที่ปล่อยออกมาซ้ายขวา
ครับผม ครับ
ให้เท่ากัน พวกนี้ไม่ได้นี่มันแรงไป
ก็มีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอีกเข้าไป
ต้อง ครับต้อง
ต่อมานี่เครื่องอะไรครับ
ให้ อันนี้ก็เครื่องฝัดน้ำมันเกียร์ของ manol
ครับผมเครื่องฝัดน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์เราต้อง flushing นะครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นแบบพรีเมียมหน่อย
ครับ
เป็นแบบระบบ touch screen อันนี้ก็
ดูหรูหรามาก
แบบหนึ่ง
ครับ
ก็นี่ก็เป็นแบบ auto เหมือนกันคุมแรงดัน auto เหมือนกันแต่นี่ก็ใช้น้ำมันเกรดทั่วไป
โอ้ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปเห็นบอกขยายไปส่วน อะไรนะครับด้านหลังเพิ่มเติมนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่ามันตรงนี้ก็ต้องเอาออกเดี๋ยวให้รถเข้าทางนี้เลย
อ๋อครับครับเดี๋ยวผมโฉบผ่านตอนนี้ก็จะเป็นของ liqui moly นะครับอันนี้ coolant นะครับของ liqui moly นะครับอันนี้ก็น้ำมันของศูนย์นะครับนี่ของศูนย์
มีครับ
นะครับสำหรับ นี่ของ manol นะฮะอันนี้โมตุนนะฮะ นี่ขยายเพิ่มตรงไหนครับ
ก็เนี่ยฮะเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นทางผ่านของรถละ
ทางผ่านของรถ
รถตรงนี้จะย้ายไปไว้ข้างหลังแทน
อ๋อเมื่อก่อนมีแค่กำแพงตรงนี้ปิดใช่ไหมครับ
นี่ใช่ครับตอนนี้พอดีขยายพื้นที่ฮะ
อ๋อ
ก็เทพื้นเรียบร้อยแล้ว ก็
ครับผม
เหลือตั้งโครงอาทิตย์หน้าครับ
ก็คือเทพื้นส่วน
เพราะว่าผมสั่งเป็น cellular beam
ครับผมคืออะไรครับ cellular beam
Cellular beam คือเป็นเหล็กตันเลยครับ
ครับ
เหล็กตันแบบชิ้นเดียวไม่ต้องมาเชื่อม มาถึงก็ยกประกอบ
ก็คือได้พื้นที่เท่าที่เทปูนนี้เพิ่มอีก
แข็งแรงกว่า ใช่ครับเต็ม
นะครับ
ลิฟต์ก็วางนี้5ตัวอันนั้นก็ลิฟต์สะพานอีกตัวหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ห้องน้ำลูกค้า
โอ้โห ครับผม ก็เรียกว่าพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ โอ้เรียกว่ากี่ตารางเมตรแล้วครับอย่างนี้
ตรงนี้เพิ่มมาตรงนี้420ประมาณ420ตารางเมตร
ครับผม
ฝั่งโน้นก็ทำเป็นที่จอดรถกรณีลูกค้ายังไม่มาเอารถ
ครับผม เห็นบอกเครื่องก็ซ่อมเกียร์ก็ซ่อมนะครับเชิญเลยครับผมตอนนี้กลายเป็นงานเครื่องยนต์ก็ทำ
ใช่ครับ นี่ทำ
นะปกติทำแต่ช่วงล่างอย่างเดียวไหมคุณท็อป
ใช่ครับแต่หลังๆมามันต้องทำครับ
ลูกค้าขอร้องให้ทำ
ใช่
นะแล้วคุณท็อปนี่เดี๋ยวนี้ยังทำแต่งรถอีกไหมครับ
ทำอยู่ครับทำอยู่ครับแต่ว่า รถแต่งนี่ก็ลดลงไปเพราะไม่ค่อยมีเวลาครับ ไม่ค่อยมีเวลาแล้ว
เพราะว่าไม่มีเวลาเที่ยวแล้วเพราะว่าเถ้าแก่ลงทุนแบบ
ใช่ครับ
เต็มที่เลยนะครับนี่แค่เวลา3 ปีเองนะที่ย้ายมาที่นี่ของเดิมอีก3ตอนนี้เป็น6เนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็ได้การสนับสนุนจากลูกค้า
ครับผม
จากพี่ๆน้องๆทั้งหลายแหละทั้งบริษัททั้งเอยบกเอยอะไรเงี้ยครับ วันนี้ก็ งานซ่อม อันนี้พวกนี้พังหมดละ ซ่อมเกียร์พวกนี้ก็เกียร์หมดเลย
ครับ
เครื่องยนต์ก็มี
งานเกียร์นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นของยี่ห้ออะไรเป็นหลักครับรถ
ฟอร์ดฮอนด้าครับ
ฟอร์ดกับ Honda นะครับโอ้ฟังนั้นหนาวเลยแล้วก็ขับ
ครับ
Honda อยู่ด้วย
Honda CVT ต้องดูแลน้ำมันเกียร์ค่อนข้างดี
อ่า อ๋อครับผมครับครับคันนี้ก็มา service คันนี้ก็มาทำอะไรครับเนี่ย
นี่ก็ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ
อ่า
flushing ตอนนี้ได้ใส่ engine flush อยู่
ครับ อันนี้ก็เป็น Revo 2.8 หัวเดียวนะครับตัวใหม่เลยนะครับนี่ รถเชียงราย คุยไปคุยมานะครับคุณท็อปผมก็เลยคุยกันเรื่องนะครับ BM ของผมว่าผมลาก่อนกับยาง run flat เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะใส่ไอตัวโยโกฮาม่านะครับ เห็นคุณท็อปพูดว่าอะไรครับเครื่องถอดอะไรยาง run flat
อ๋อใช่ฮะยาง run flat เนี่ยเครื่องถอดต้องดี
อืม
ต้องแข็งแรง
มันไม่เหมือนทั่วไปยังไงครับ
ไม่คอพวกนี้ต้องแข็งนะครับเพราะยาง run flat ขอบเขาแข็งมาก
ครับ
ขอบเขาแข็งมากโดยมากก็ต้องตัวนี้ต้องแน่นลูกสูบต้องดี
ครับ
แล้วก็ระบบที่ถอดอย่างของผมเนี่ยผมใช้ระบบ auto
ครับ
พวกนี้เป็นระบบ auto นะฮะ
ครับ คือพูดง่ายๆถ้าเครื่องไม่พอ
อย่างนี้ไม่ได้ใช้เหล็ก
เครื่องจะพังหรืออะไรจะพัง
มันไม่ฮะอย่างนี้เราไม่ต้องมาใช้เหล็กงัดยางงัด
ครับ
เราใช้แขนกดแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็น auto ดึงขึ้นไป
อ๋อพูดง่ายๆอ่ะพูดกันตรงๆเลย save แม็กไหมของลูกค้าไหม
save แม็กของลูกค้า
แม็กบางทีซื้อมาโทษทีนะ
หลัก
อย่างของ BM นี่สี่วงแสนกว่า
ใช่ครับ
<laughs> อ่า
save แม็กแล้วก็ save ตัวช่างด้วยไม่ต้องใช้แรงเยอะเหล็กงัดยางนี่ไม่ได้ใช้กันเลยครับ
อ๋อครับ ครับผมอืมอืมอืม
เราใช้แบบนี้มันปลอดภัยกว่าดีกับล้อลูกค้า
ครับ
แล้วก็ดีกับตัวช่างเอง
ครับผม
ไม่ต้องเหนื่อยมากว่าไม่งั้นก็ต้องงัดกันอยู่นั่นแหะแต่ถ้าช่างเก่งๆแล้วก็พวกนี้เขาก็บอกว่าไม่จำเป็นละ
อ่า ครับ งัดไปงัดมาแม็กเป็นรอย
โอ้นั่นคือ
แม็กเป็นรอย
หัวใจหลักเลยครับ
หัวใจหลักเลยเกาเกาหัวพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยลูกค้า
ใช่ครับ
นะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเครื่องอะไรนะเขาบอกถอดยางแบบ
เครื่องถอดยางนี่เราใช้เป็นแขนไฮดรอลิกแทนที่เราจะมาเอาเหล็กงัดยางมางัดนะงัดเราใช้ตัวนี้กดใช้ตัวนั้นดึง
ครับผม ครับผมครับครับอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับของที่
แล้วก็หมุนออก
Top Motor Oil นะครับผม สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ liqui moly พลังแห่งการขับเคลื่อนที่ดุดันจากประเทศเยอรมนี